สวัสดีครับ พบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมเลยนะครับ ก่อนไปรับชมเหมือนเดิมนะฮะฝากพี่ๆกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้กำลังใจกันและกันในทุกๆคลิปด้วยนะครับ แล้วก็พี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องขอเชิญชวนเลยนะฮะให้พี่ๆกดติดตาม Subscribe ช่องไว้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีของสวยๆอัปเดตใหม่ๆได้รับการแจ้งเตือนแล้วก็จะได้รับชมก่อนใครแน่นอนครับ ถูกใจชิ้นไหนต้องการสั่งซื้อนะครับ 2 ช่องทางด้วยกัน @บุญพิทักษ์ @boonpitak นะครับ เพิ่มเพื่อนกันมาที่ไลน์นี้ได้เลยรวมถึงโทรเข้ามาที่ 081-628-9156 สำหรับนะฮะวันนี้นะครับมีของชิ้นไหนนะครับที่ถูกใจบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ จี้หลวงพ่อเกษมเขมโกกรอบทองงานเก่านะครับ กรอบทองคำ 65% แล้วก็ประดับด้วยเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโก เนื้อโลหะลงยา น้ำหนักรวม 7.27 กรัม หน้ากว้าง 2.1 คูณ 3.4 เซนติเมตร ราคาบูชาเพียง 8,950 บาท วัตถุบูชาทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ งานสวยมากๆเลย แล้วก็ ด้านหน้านะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกลวดลายคมชัด แล้วก็จะใช้เทคนิคการลงยานะครับ เพิ่มดีเทลแล้วก็เพิ่มสีสันนะครับ ให้กับชิ้นงาน กรอบทองสวยมาก เป็นกรอบทองฝีมือช่างเก่า สภาพดีนะครับ แล้วก็อยู่ในกรอบกันน้ำขนาดบูชากำลังสวย กด CF กดบูชาได้เลยนะครับ เข็มกลัดผึ้งเพชรประดับหยกนะครับ ทองคำ 80% ในส่วนของหมุดแป้นนะครับ จะเป็นหมุดโลหะ ประดับตัวผึ้งเนี่ยด้วยหยกพม่าเจได Type A นะครับ แล้วก็ประดับเพชร 52 เม็ดรวม 92 ตังค์น้ำหนักรวม 4.58 กรัม หน้ากว้างนะครับ 3.5 คูณ 2.5 เซนติเมตร ราคาขาย 32,500 บาท งานสวยแล้วก็เป็นของเก่าที่มีความประณีตนะครับ ที่สำคัญเลย พี่ๆจะได้หยกพม่าอานม้า สีเขียวสวยเฉดสีแบบนี้เลยครับ ชิ้นงานนะครับในส่วนของผึ้งเนี่ยจะเป็นทองคำแล้วก็ในส่วนของตัวหมุดนะครับ เขาจะเป็นเนื้อโลหะ สามารถที่จะใช้นะครับใส่ออกงานแบบนี้หรือจะใช้ติดเป็นเข็มไทนะครับ เข็มเน็กไทก็ได้งานดี CF ได้เลยนะครับ ข้อมือเพชรประดับไพลินงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองเคหน้าปาหะ ประดับด้วยไพลินไทยและเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 47 ตังค์แบ่งเป็นเพชรเม็ดย่อนะครับ เป็นเพชรเกสร 1 เม็ดขนาดประมาณ 15 ตังค์และประดับเพชรกุหลาบอีก 16 เม็ดรวม 32 ตังค์น้ำหนักรวม 5.77 กรัม ความยาว 15.4 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 25,900 บาท งานสวยนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่ช่วยเสริมเสน่ห์ให้กับพี่ๆนะครับ เวลาใช้งานได้มากๆเลย ชิ้นงานเป็นของเก่าสภาพโดยรวมเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดี พร้อมใช้งานนะครับ ไพลินไทยเจรไนเหลี่ยมจัดฝังแบบ invisible หรือฝังแบบไร้หนามนะครับ ดูสวยส่วนเพชรเกสรแล้วก็เพชรกุหลาบที่ประดับขาวเล่นไฟใช้ได้ข้างในมีตำหนิบ้างเล็กน้อย โดยรวมสวยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับที่ดูวินเทจใส่ยังไงแตกต่างแน่นอนสำหรับพี่ๆที่รักแล้วก็หลงเสน่ห์ในของเก่านะครับสร้อยข้อมือชิ้นนี้อยากให้มีไว้จริงๆ กด CF ได้เลยนะครับ แหวนไพลินประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยไพลินไทยเจรไนรูปลูกแพรนะครับ แล้วก็ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 1.10 กะรัตแบ่งเป็นเพชรนะฮะ 6 เม็ดรวม 35 ตังค์เพชร 40 เม็ดรวม 75 ตังค์น้ำหนักรวม 7.37 กรัม ขนาด 51 ราคาขาย 45,900 บาท งานสวยนะครับ แล้วก็ใส่ใช้งานกันได้ในหลายๆโอกาสเลย ไพลินเม็ดย่อเนี่ยจะเป็นไพลินไทย รูปลูกแพรหรือว่ารูปหยดน้ำ สีน้ำเงินเข้มประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟตำหนิน้อยมาในเรือนพุ่มแน่นนะครับ ใส่ยังไงเนี่ยก็ดูภูมิฐานแล้วก็เหมาะมากๆเลย ถ้าพี่ๆจะซื้อไว้ใช้ใส่ออกงานนะครับ รับรองเลยว่าแหวนวงนี้เนี่ยจะช่วยนะครับเสริมบุคลิกภาพแล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้กับพี่ๆได้แน่นอน CF ได้เลยครับ จี้สมเด็จพระพุทธจารย์โตและหลวงปู่ทวดกรอบทองงานเก่ากรอบทองคำ 75% ประดับด้วยเหรียญสมเด็จพระพุทธจารย์โตและหลวงปู่ทวดเนื้อโลหะนะครับ น้ำหนักรวม 4.09 กรัม หน้ากว้าง 1.7 คูณ 3.0 เซนติเมตร ราคาบูชาเพียง 5,590 บาท สวยมากๆนะครับ ไม่ว่าจะบูชาเองหรือซื้อให้เป็นของขวัญก็ได้ครับ เหรียญนะครับจะ มีทั้งสองด้าน ด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตวัดระฆัง แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ กรอบอยู่ในสภาพดีเป็นกรอบของช่างเก่านะครับ ไม่แตกร่อนแล้วก็เหรียญขนาดกำลังบูชากำลังสวย CF ได้เลยนะครับ แหวนไพฑูรย์ซีลอนดิบเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดด้วยไพฑูรย์ซีลอนดิบแล้วก็เพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 85 ตังค์แบ่งเป็น เพชรเม็ดใหญ่นะครับ 14 เม็ดรวม 77 ตังค์แล้วก็เพชรนะครับบริวารอีก 4 เม็ดรวม 8 ตังค์น้ำหนักรวม 5.06 กรัมขนาด 51 ราคาขายเพียง 35,900 บาท รีบ F มารัวๆได้เลยนะครับ แหวนไพฑูรย์หายากมาก แล้วก็เป็นหนึ่งในอัญมณีนพเก้านะครับที่หายากและราคาแพงมาก ชิ้นนี้เป็นไพฑูรย์ซีลอนแล้วก็ดิบอีกด้วย งานมาในสภาพดีเพชรที่ประดับขาวเล่นไฟดีตำหนิน้อยนะครับ ตัวเรือนแบบนี้เป็นตัวเรือนที่ร่วมสมัยแล้วก็ใช้งานได้จริงกับทุกๆโอกาส ไพฑูรย์นะครับเป็นหนึ่งในอัญมณีนพรัตน์ซึ่งคนไทยสมัยก่อนเนี่ยมีความเชื่อว่าไพฑูรย์จะช่วยเสริมยศถาบรรดาศักดิ์แล้วก็อำนาจนะครับวาสนาให้กับผู้ที่ครอบครอง ดังนั้นนะครับจึงเป็นอัญมณีมีค่าที่น่าสะสมและน่ามีไว้ใช้จริงๆ กด CF กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ แหวน Smoky Quartz ประดับเพชรแชมเปญนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดด้วย Smoky Quartz นะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรสีแชมเปญ 69 เม็ดรวม 90 ตังค์น้ำหนักรวม 9.58 กรัม ขนาด 53 ราคาขาย 32,900 บาท เป็นงานดีไซน์เรียบหรูนะครับ แล้วก็ ใส่ง่ายนะครับ ดูมี detail นะครับของชิ้นงาน เม็ดยอดเนี่ยจะเป็น Smoky Quartz นะครับ สีน้ำตาลใสแบบนี้เลย แล้วก็ประดับที่ฐานเนี่ยด้วยเพชรสีแชมเปญซึ่งในส่วนของเพชรนะครับ ก็ระยิบระยับเล่นไฟดี ส่วนก้านแหวนเขาจะเป็นก้านแหวนแบบเรียบๆครับ ใส่ใช้งานแล้วก็สามารถที่จะปรับเพิ่มหรือว่าลดขนาดได้หลายไซส์เลย พี่ๆที่ชอบงานนะครับ ดูเก๋ๆมีสไตล์นะครับ ชิ้นนี้น่าจะตอบโจทย์กด CF ได้เลยนะครับ กำไลทับทิมสยามแถวประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยทับทิมสยามนะครับ จะเป็นสีวีวิดเลย ก็คือเป็นสีที่มีความสวยแล้วก็กระจ่างใสมากๆ ประดับเพชร 3 เม็ดรวม 21 ตังค์น้ำหนักรวม 14.74 กรัม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 5.7 เซนติเมตร ราคาขาย 53,900 บาท ราคาดีนะครับ เพราะว่าพี่ๆได้ทับทิมสยามเรียงเป็นแถวแบบนี้เลยครับ ตัวทับทิมเจียระไนเหลี่ยมฝังแบบไร้หนามนะครับ สีสวยมากๆสำหรับสีของทับทิมส่วนเพชรที่ประดับเนี่ยตกเม็ดละประมาณ 7 ตังค์ขาวเล่นไฟดีตำหนิน้อย กำไลโดยรวมอยู่ในสภาพที่ดี หน้ากำไลเหมาะกับการใช้งานได้กับทุกๆโอกาสจริงๆ ไม่ว่าจะใส่ในชีวิตประจำวัน หรือแม้กระทั่งนะครับ ใส่ออกงานก็ดูดีแน่นอน กำไลทับทิมสยามแบบนี้ นานๆได้มาทีนะครับ พี่ๆที่รักแล้วก็อยากได้งานทับทิมสยามอยู่แล้ว กด CF มาได้เลยนะครับ สร้อยคอเพชรหัวใจแถวนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำขาว 75% ประดับเพชร 4 เม็ดรวม 30 ตังค์นะครับ น้ำหนักรวม 5.01 กรัม ความยาว 16.5 นิ้ว ราคาขายเพียง 22,500 บาท น่ารักมากๆเลยทั้งดีเทลนะครับ รายละเอียดของชิ้นงานแล้วก็ในเรื่องของราคา ในส่วนของเพชรเนี่ยตกเม็ดละ 7 ตังกว่าขาวเล่นไฟตำหนิน้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเรือนเนี่ยเขาจะ นำเพชรมาฝังอยู่ในตัวเรือนรูปหัวใจแล้วก็จัดเรียงเป็นแถวนะครับ ในส่วนของสายสร้อยก็อยู่ในสภาพดี สายสร้อยแบบนี้ใส่ง่ายนะครับ แล้วก็หน้ากว้างของจี้เพชรเนี่ยก็กำลังสวย ใส่ยังไงก็ดูดีครับ ยิ่งอยู่บนตัวเรือนรูปหัวใจแบบนี้ยิ่งทำให้เพชรดูใหญ่กว่าปกติด้วย กด CF ได้เลยครับ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจเลยนะครับ ที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาเลยในทุกๆช่องทางนะครับ ทั้งการกดไลค์กดแชร์แล้วก็พี่ๆที่สั่งซื้อนะครับ CF ผ่านทางออนไลน์จากทางบ้านรวมถึงพี่ๆนะครับที่มารับชมมาเลือกซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านประชาสัมพันธ์อีกทีนะครับว่าร้านของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ JJ MALL นะครับชั้น 1 ห้อง F20 เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งนะฮะถึง5โมงครึ่งวันเสาร์อาทิตย์ถ้าสะดวกมีเวลาว่างเรียนเชิญมาพูดคุยมาเลือกซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนเรามาพบกับของสวยๆงานดีๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันอีกทีแล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย